สุดแดนสยามบูรพา ย่านการค้าอินโดจีน ชนหอมถิ่นห้าชาติ พระสยามเทวาธิราช ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตผ้าทอมือ เลื่องชื่อแต่งแคนตะลู สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรี สังกัดเทศบาลเมืองอรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 15 ในพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระราชนิพนธ์ยามค่ำ ยามประกายแสงทองส่องงามหรือผ่องนภา ประเทืองของมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่องยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หาไทย มอง ยามที่ลมพระเพทเทพนภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกา มี แต่ความมืดมน อับจนดวงไม้ เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เปลี่ยนมาพาใจให้ชื่นชื่นชา ยามรุ่งแสงที่ว่างงามเรื่องอารามวิไล โลกร่างสำราญปานใด หมู่มวลพันไม้ดอกไม้ บานครั้นเมื่อยามแสงเดือนส่อง ราตรีคงสำราญ หมู่ดาววับวามงามตระการ โลกเป็นสถานชื่นบาน ใจ ยามค่ำลงสลัวมืดมัวแสงสี แสงเปลี่ยวในฤดีสุดที่อาลัย มีแต่ความมืดมน อับจนดวงใจ คอยคืนใหม่งามแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำยามเนืองถึงยามค่ำลงแล้วราตรีตาม โลกยิ่งสดงามสมความชื่นชม
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนนะคะ เทศบาลชนะชัยศรีนะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ